เดี๋ยวนะ อุ้ยพันกว่าแล้ว อ้าว ซื้อเกียร์ใหม่ เฮ้ย นี่เท่อะวิ่งเจ็ดสิบ วิ่งเจ็ดสิบห้า เป็นเจ้าของ เฮ้ย เราได้แล้วเหรอ อันเนี้ย วิ่งเจ็ดสิบห้า เฮ้ย เอ้า อ๋อ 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 เราได้เหรอเนี่ย อันนี้วิ่งเก้าสิบ เอ้า เราได้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย งงตัวเอง เอา เอานี้ดีกว่า โอ้โห เท่อะ งา บอดสุดล้ำ งาลอยได้ด้วย เฟี้ยวอะ โซนิกเหรอ <laughs> ไปเลยดีกว่า เออ ความเร็วมันเร็วขึ้น อ๋อ โอเค ค่อยช่วยหน่อย ไปเลยฮะ เฮ้ย สควิดเกม อ๋อ กุ้ง กุ้ง <laughs> ก็ว่าอยู่ว่าคืออะไร โอเค ไปเลย เฮ้ย เฮ้ย แล้วทำไม <laughs> เลี้ยวซ้ายไปอย่างนั้นนะ <laughs> สังงั้นน่ะ อ๋อ แต่อันนี้ไม่มีบูท โอเค ไม่จำเป็นต้องกดบูท อ๋อ อ๋อ สกิล ไอ้บอร์ด บอร์ดแต่ละอันมันก็มี skill ติดมาด้วยนี่หว่า อ๋อ โอเค โอเค อันนี้ไม่ต้องกด boost boost กด boost ไม่ได้ โอเค เจ๋งอะ แต่มันก็เร็วอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้อง boost โอเค ยาวๆไปฮะ วิ่งเก้าสิบก็เร็วอยู่นะ ใช้ได้ โอเค ยาวไปฮะ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย ยาวไปฮะ โอเค let's go <laughs> อ๋อ มันจะหาย โอเค มัน มันจะหล่นแน่เลยตรงเนี้ย โอเค เออ อะไรครับเนี่ย เฮ้ย แบบนี้ดีอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ โอ้โห โอ้โห โอเค เดี๋ยวนะ ปึ๊บ มาดี มาดี <laughs> มา โอเค นายไม่ผ่านใช่ไหม นายไม่ผ่านใช่ไหม ดูเรา ดูเรา นายต้องดูเราเนี่ย เรายาวเลยนะเนี่ย <laughs> เรายาวเลยฮะ ระเบิดไหมอะ ระเบิดไหมอะ ยาวเลยฮะ ยาวเลยฮะ นี่นายดูเรา ดูเรา ดูเรา นี่ เอาคิดว่าเลเซอร์ เอา ไม่ตายเหรอเนี่ย ดีฮะ ยาวเลยฮะ เออ <laughs> มันลื่น มันลื่น อึ๊บ เอาเบรกนิดนึง เบรกบ้างก็ได้ <laughs> เบรกบ้างก็ได้ ว้าว โอ้เออ ว้าวโอเคโดดก่อน เฮ้ยเอ้ย จังหวะแบบโดดลงมาแล้วมันโดนพอดีอ่ะอันตรายอ่ะเดี๋ยว มีคราบน้ำอะไรตรงนี้ด้วย <laughs> เฮ้ยระเบิดเฮ้ยระเบิดอย่านะเฮ้ยระเบิด อย่าทำอะไรเรานะ เออ เออ โอเค โอเค เฮ้ยเฮ้ย <laughs> สังงั้นน่ะเอ้ยไม่ ไม่นะเอาไม่ตายด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าแล้วโอ้โหสูงจริงสูงจริงสูงจัง โอเค เออมีพัดลม เอ้ยอ๋อถ้าเรามาอยู่ริมๆมันจะไอ้นี่หน่อย ไม่ดีฮะโอเค เออ อืมดังแชะ <laughs> อะไรครับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอ๋อต้องรอพัดลมโอเค ยาวไปฮะยาวไปฮะ เอ้า อ๋อมันผ่านทีได้เงินเยอะอยู่ได้เหรียญเยอะอยู่อะ ก็ไปซื้อสเก็ตบอร์ด โอ้โห โอ้โห อือหือ ไฟลุกไฟลุกโอเค มันชอบเป็นอย่างเงี้ยชอบล่วงพอดีแหละ จังหวะมันล่วงพอดีอะ ต้องหลบให้ดี อืม โอ้ยเจอเพื่อนแล้วเจอเพื่อนแล้ว เฮ้ยนายนายโอ้นายทำไมมีไอความร้อนเอ้านายล่วงไปแล้ว <laughs> นายล่วงไปแล้ว เออ กะแล้ว เอาแล้วนานด้วยนะ เออ เอออ๋อมันจะ โดนแอ่งน้ำแล้วสตันเลยเว้ยเดี๋ยว ได้เหรียญพันเก้าแล้วโอเค เอออ๋อมันโดดไม่ได้จังหวะมันเทคตัวลอยอยู่ ผ่านโอเคมีสควิดเกมสองด้วยเหรอ ไปดีฮะไปดีฮะเดี๋ยว